เจ้าของธุรกิจเคยคิดเอาไว้หรือยังคะว่าวันหนึ่งที่เราต้องถอนตัวออกจากธุรกิจ แล้วธุรกิจของเราจะไปไหนต่อ ลองมาฟังคลิปนี้แล้วคุณจะได้คำตอบค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับเจ้าของกิจการแผนที่ควรอยู่ในแผนธุรกิจของคุณนั่นก็คือ Exit Plan นั่นเองพูดง่ายๆว่าคือแผนเกษียณอายุของเจ้าของค่ะในวันที่เราต้องวางมือออกจากธุรกิจที่เราก่อร่างสร้างมาเองค่ะเพียงแต่ว่า Exit Plan นั้นจะมีแผนงานที่ครอบคลุมกว่า นอกจากแผนเกษียณอายุของเจ้าของแล้วเนี่ยยังรวมถึงการเกิดกรณีที่มีสถานการณ์เชิงลบและทำให้เกิดผลกระทบต่อธุรกิจในอนาคตด้วยค่ะดังนั้นเพื่อให้เห็นภาพค่ะ Exit Plan จึงมีสองวิธีการนะคะวิธีแรกเลยคือการสานต่อกิจการแบบมีทายาทค่ะส่วนแบบที่สองคือกรณีที่กิจการเดินต่อแต่ไม่มีทายาทของเราเป็นผู้ดำเนินกิจการค่ะดังนั้นถ้าเราอยากจะรักษากรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของเอาไว้ให้กับคนในครอบครัวเราและมีทายาทของเราเข้ามารับช่วงกิจการก็จะต้องมีเงื่อนไขตั้งแต่เรื่องของการ grooming ทำให้ทายาทเนี่ยจูงใจอยากจะเข้ามาสานต่อธุรกิจของเรานะคะในขณะเดียวกันถ้ามีทายาทหลายคนก็จะต้องมีการคัดเลือกทายาทที่เหมาะสมในการเข้ามาเป็นผู้นำธุรกิจหรือ successor ในรุ่นต่อไปส่วนกรณีที่เราไม่มีทายาทหรือทายาทไม่เข้ามารับช่วงกิจการของเราต่อค่ะตรงนี้เรายังสามารถแบ่งออกมาได้เป็นสามทางเลือกอีกค่ะทางเลือกที่หนึ่งคือการขายหุ้นค่ะซึ่งการขายหุ้นนั้นอาจจะเป็นการขายหุ้นให้กับทีมบริหารในชุดปัจจุบันขายให้กับพนักงานและที่เป็นที่นิยมอะค่ะก็คือขายให้กับบุคคลภายนอกซึ่งอาจจะเป็นพันธมิตรทางธุรกิจของเรานะคะการขายหุ้นนั้นก็ยังสามารถกำหนดได้ค่ะว่าเราจะขายเพียงแค่บางส่วนหรือเราจะขายทั้งหมดเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของเราสิ่งที่เราจะได้คือเราจะได้เงินค่าตอบแทนจากการขายหุ้นมาก่อนแล้วธุรกิจเราก็จะมีคนสานต่อกิจการต่อไปแต่ก่อนที่เราจะดำเนินการขายหุ้นนะคะสิ่งที่เจ้าของกิจการควรจะต้องทำก็คือเรื่องของการประเมินมูลค่ากิจการของธุรกิจของเราค่ะตรวจสอบทั้งในเรื่องของทรัพย์สินและก็หนี้สินของกิจการทั้งนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เราถูกกดราคาจนเกินไปยกตัวอย่างกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือแบรนด์ Starbucks กาแฟระดับโลกเลยที่เขามีการเปิดสาขาในอินเดียและเขาเลือกที่จะขายหุ้นบางส่วนของเขาที่อินเดียให้กับ Tata Global Beverage เพราะทาง Starbucks เองเนี่ยต้องการจะขยายสาขาจึงเลือกพันธมิตรที่มีความเข้าใจตลาดและก็พฤติกรรมผู้บริโภคในตลาดนั้นๆทำให้ดีลนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีนะคะลดความเสี่ยงของ Starbucks ในการที่จะต้องดำเนินธุรกิจเพียงลำพังในตลาดที่มีการแข่งขันสูงทางเลือกที่สองคือการทำ เอ็ม แอนด์ เอ หรือการควบรวมกิจการค่ะอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับธุรกิจที่มองหาโอกาสในการขยายตัวโดยไม่ได้มุ่งเน้นรายได้จากการขายหุ้นของตัวเองนะคะแต่เน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มโดยการรวมกับธุรกิจสองธุรกิจเข้าด้วยกันทำให้ธุรกิจเขามีขนาดใหญ่ขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและสามารถขยายตัวได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ Case Study ที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นการที่บริษัทดิสนีย์รวมตัวกับ Pixar ในปี สองพันหก ค่ะถามว่าการควบรวมกิจการครั้งนี้เนี่ยสำเร็จไหมก็สามารถดูได้จากแอนิเมชันที่ได้รับความนิยมสูงในช่วงหลังจากมีการร่วมมือกันระหว่างสองบริษัทนี้อย่าง Frozen หรือ Inside Out ที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยค่ะการควบรวมกับ Pixar ทำให้ดิสนีย์สามารถเพิ่มคุณภาพของแอนิเมชันและดึงดูดกลุ่มใหม่ๆเข้ามาได้มากขึ้น ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ดิสนีย์ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์โลกค่ะ ทางเลือกที่สามนะคะก็คือเลือกที่จะนำบริษัทของเราเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตลาดก็จะมีอยู่ สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกเลยเป็น Live Exchange นะคะสำหรับธุรกิจที่ยังเป็น เอส เอ็ม อี อยู่ แล้วก็ต้องการที่จะเข้าตลาดเพื่อระดมทุนส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะมีการแต่งตัวเป้าหมายหลักก็คือการเข้าตลาดที่มันใหญ่ขึ้น ตลาดที่ สอง คือ เอ็ม เอ ไอ ค่ะ เป็นแหล่งระดมทุนของธุรกิจที่มีศักยภาพขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็ก ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขรายละเอียดตั้งแต่ในเรื่องของทุนจดทะเบียน ส่วนของผู้ถือหุ้น แล้วก็ส่วนของกำไรก่อนจะเข้าจดทะเบียนในตลาด เอ็ม เอ ไอ ค่ะ ส่วนอันสุดท้ายที่เราคุ้นหูกันดีนั่นก็คือเซ็ตค่ะ เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่มีตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะ การเข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่เพียงแต่เป็นการช่วยเพิ่มเงินทุนนะคะ ยังทำให้ธุรกิจเนี่ยมีความโปร่งใสสร้างความน่าเชื่อถือ และเพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่ๆ อย่างไรก็ตามค่ะ ต้องเตรียมตัวความพร้อมทั้งในเรื่องของการเงิน การบริหารต่างๆ แล้วก็กฎเกณฑ์ที่เข้มงวดของตลาดหลักทรัพย์ด้วยค่ะ ตัวอย่างใหญ่ ๆ ที่อาจจะเคยได้ยินก็คือตอนที่อาลีบาบาบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จากจีนค่ะนำธุรกิจของตัวเองเนี่ยเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในการ ไอ พี โอ ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ สามารถระดมทุนได้ถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ อย่างไรก็ตามเมื่อเราพูดถึงแผนส่งต่อธุรกิจหรือ Exit Plan ก็หนีไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ การเงินนั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งออกมาเป็น สอง ส่วนที่สำคัญนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือการเงินของเจ้าของกิจการค่ะ เงินที่เราจะใช้หลังเกษียณอายุ แล้วก็สิ่งที่เราจะส่งต่อเป็นมรดกตกทอดให้กับเจเนอเรชันในรุ่นต่อไป และส่วนที่ สอง ก็คือการเงินของธุรกิจค่ะ ในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียน ในเรื่องของภาระหนี้ แล้วก็สิ่งที่เราเข้าไปค้ำประกันต่างๆ อีกมากมาย ดังนั้นเพื่อขจัดปัญหาเหล่านี้ สิ่งที่เราควรที่จะเตรียมก่อนเกษียณออกจากกิจการนะคะ ก็คือเรื่องของการทำ valuation หรือการประเมินมูลค่ากิจการของธุรกิจ การทำ valuation จะทำให้เจ้าของกิจการรู้สถานะที่แท้จริงของตัวเอง ก่อนส่งธุรกิจให้ทายาทหรือแม้กระทั่งถ้าเราจะขายค่ะ เราก็จะรู้ว่าค่ะว่ามูลค่าที่เราควรได้รับนั้นเนี่ยเป็นเท่าไหร่พอพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองการจัดทำบัญชี แล้วก็การเตรียมทรัพย์สิน สิ่งที่ทุกคนนึกเลยก็คือเรื่องของความยุ่งยากใช่ไหมคะ เพราะมันไม่ได้หมายถึงการแค่คำนวณตัวเลข หรือการเก็บข้อมูลอย่างเดียว ยังจะต้องมีการหาข้อมูลอื่นๆประกอบด้วย ในขณะเดียวกัน ก็จะมีในเรื่องราวที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ใครที่กังวลปัญหาเหล่านี้อยู่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้าให้ทางทีมงาน IDOL Planner เข้ามาช่วย support สร้าง Exit Plan ให้กับเราค่ะ ทาง IDOL Planner เองเรามีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะกรณีที่เราต้องการที่จะหา Investor หรือคนที่สนใจซื้อหุ้นในธุรกิจของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็น Investor ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ตาม รวมถึงการเตรียมตัวที่อยากจะจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ค่ะ เราก็จะทำในเรื่องของการจัดโครงสร้างก่อน ไอ พี โอ เข้าตลาด เราให้บริการโดยทีมงานที่มีความชำนาญเฉพาะทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบัญชี ภาษี การประเมินมูลค่าของกิจการและกฎหมาย พร้อมจัดทำรายงานและกระบวนการในการติดตาม เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้ดำเนินการตามแผนที่เราได้สร้างไว้จนถึงวันที่เรา exit จริงๆค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วท่านใดที่สนใจที่จะสร้าง Exit Plan สามารถที่จะติดต่อเพื่อขอรับคำปรึกษาได้ช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ ส่วนท่านใดที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมเหมือนเดิมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Idol Planner ด้วยค่ะ